เมื่อถึงเวลาที่เหล่าคนโสดต้องทำกิจกรรมเพื่อสร้างความสนิทสนมกัน ครั้งนี้ผู้ชายจะได้สิทธิ์ในการเลือกจับคู่ผู้หญิงที่อยากเล่นเกมด้วย
เล่นกับแม่ครับ ทำไมถึงเลือกพี่หนึ่งเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครเพราะเขินเพราะอยากจะเลือกก็แต่เขินคู่พี่พี่หนึ่งเล่นพี่หนึ่งน่าจะ relax สุด
เอาจริงๆเหมือนไข่มดอ่ะมันเก่งๆอยู่มันไม่รู้ว่าจะเลือกใครอะไรเงี้ยมันก็เลยเลือกพี่ไปก่อนเพราะว่ามันน่าจะคุยแล้วมันรู้สึกสบายใจอ่ะถ้าแบบเราได้เล่นเกมด้วยกันอ่ะอาจจะได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่มองว่าไข่มดมันเลือกจากความสบายใจมากกว่า
อ๋อพูดอะไร
เออ
คนแรกพี่เลือกน้องตุ๊กตา น้องเขาเป็นแบบสายแบบพยาบาลสายที่เราแบบไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเล่นเกมด้วยกันมันจะเป็นมันจะเห็นแบบตัวตนอีกตัวตนหนึ่งเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นด้วยอยากแบบคุยด้วย
เลือก เลือกสุกี้ครับ
เลือกผิดคนจะเปลี่ยนได้ไหม
น้องก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้ก็อยากทำกิจกรรมร่วมกันอยากแบบว่าทำให้รู้จักกันมากขึ้นฮะเลือกตามที่ชอบที่สุดใช่ครับ
แต่เกมนี้จะยังเริ่มขึ้นไม่ได้หากขาดผู้ชายคนสุดท้าย
อย่าบอกนะผู้ชายมาใหม่เหรอ
Oh my god
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมชื่อเนลซีซั่นสิบสองนะครับก็เนลเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่เข้ามาในทริปนี้นะครับก็ยังไงฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับผมชื่อเนลอิงกฤษพัวรประเสริฐนะครับก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วครับตอนนี้อาชีพที่ทำนะครับก็มีเป็นเทรนเนอร์นะครับแล้วก็เป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลีด้วยคือส่งคนที่อยากทำศัลยกรรมเนี่ยจากเมืองไทยไปที่เกาหลี มาจากซีซั่นสิบสองครับ นิสัยเนลตรงๆเลยอะยังไงเนลก็ชอบคนสวยพอเนลชอบคนสวยปุ๊บต่อให้แฟนเราสวยเนลก็เห็นคนสวยและเนลก็จะชอบคนสวย เคยนอกใจแฟนครับ นอกใจนอกกายเคยทำครับแต่เนลก็เชื่ออย่างนึงว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียว
เอ้ย เอ้า มีคนมาเพิ่มเหรอ เอ้ยแต่นี่แย่งซีนวะเนี่ยมึงหล่อว่ะไอ้มึงดูชิกูดูแบบด้อยเลย ไม่เป็นไรเว้ยใจสู้เว้ย
อ่ามีคนใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ตัวเขาเล็กมากอ่ะจะให้กูเอาเข้าเอวกลับบ้านเหรอไม่ได้
ก่อนอื่นเนลเนลเนลขอเนลขอถามชื่อ ขอขอถามชื่อก่อนได้ไหมครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งใช่ไหมยินดีที่ได้รู้จัก
นัชชี่ค่ะ
นัชชี่เหรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๋าค่ะ
พี่จ๋า
เปลินค่ะ
เปลินครับ
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาเหรอครับ
ตุ๊กกี้ค่ะ
สุกี้นี่สุกี้แห้งสุกี้น้ำ
เอาละ
ไม่ได้กินหรอก <laughs> อืมแบบมาถึงก็ปล่อยไก่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แพรแพรวค่ะ
สวัสดีครับแพรแพรว
ค่ะ
ฝากตัวด้วยนะครับทุกคนครับ
ยินดี
ผู้ชายเดี๋ยวเรารู้จักกันอยู่แล้ว
ได้ครับผม
สายตาผมกวาดไปเจอ กวาดไปเจอน้องคนหนึ่งครับ ทำให้ผมตกใจมากอืมว่า น้องมาด้วยเหรอ
ก็ก็รู้จักมาก่อนหน้านี้ค่ะใช่เหมือนเคยรู้จักกันใช่ค่ะ
เลือกซ้ำได้แล้วถ้าเกิดสมมติซ้ำคนอื่นทำไง
ต้องให้ผู้หญิงเลือกมั้งครับที่เขาบอกใช่ใช่
จริงเหรอ สุกี้ไหม สุกี้อยากไปกับพี่ป่ะครับ
เออ
มาแล้ว
อย่ายิ้มอย่างเดียวดิ
ได้ค่ะได้
เอาเอาตูนล่ะ
พี่ตูนเขาเลือกไปแล้ว
พี่เดี๋ยวเราต้องคุยกัน
มีสิทธิ์เลือก
อยู่ที่ผู้หญิงแล้วอยู่ที่ผู้หญิงแล้วอยู่ที่ผู้หญิงแล้วฮะ
โอเค
แล้วตัวเขาที่มาที่หลังก็ไม่รู้ว่าผมมาเลือกน้องสุกี้แล้วเขาก็เลือกเหมือนกันเออแล้วเขาประมาณว่าเขาบอกผมว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์กันหน่อยนะแล้วก็พริบตาเลยผม จ้า
อ่ะงั้นเลือกเลือกพี่ตูนก่อนพี่ให้ให้สิทธิ์เขาก่อนเขาเลือกก่อน
ขอบคุณครับ
งั้นไปแพรแพรไหม
ได้อยู่
ขอบคุณครับ
เหมือนตอนแรกเขาเลือกเขาเลือกสุกี้แต่ว่าคือสุกี้อ่ะ ตูนเลือกไปแล้ว อืมแล้วคราวนี้เหมือนหนูนั่งข้างกันมั้งเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่รู้จะเลือกใครมั้งก็เลยมาเลือก <laughs> เลือกนี่มั้งในความรู้สึกคือเหมือนแบบเพิ่งมาด้วยอ่ะเขาก็เพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ